จ้า
อ้าว ไปทำอะไร ฮะ คลิปอะไรนะ เอาละ ปลูกต้นอะไร
สวัสดีค่ะพี่น้องขอกำลังใจไปต่อค่ะ อืม
Oh, she last night. It was crazy. And then I wait for it to calm down, and then I
สวัสดีค่ะพี่น้องขอกำลังใจไปต่อค่ะ เออแปลกนะทำไมเข้าไม่ได้ สวัสดีค่ะ อืม เกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆพูดดอกไม้ก็ไม่ได้ ดีๆก็เว้าบ่ได้ฮะนี่ เป็นแนวนี้เนาะ มาเขียนเอาแท้ อืม คือเว้าบ่ได้เกิดอิหยังขึ้นน้อ อยู่ซื่อก็เว้าบ่ได้ สวัสดีค่ะ พี่น้องทั่วโลกทั่วไทยชาว YouTube ทุกคนสวัสดี เอ ไอ สวัสดีพี่ยูเด้อพี่น้อง Hello everyone for watching thank you so much welcome to my house Duangduean thank you ขอบคุณเด้อคุณดาวมาเป็นกำลังแรงใจให้ประเด็นขึ้นบ้านนี้ก่อนประเด็นบ่ได้ขึ้นโดนเนาะแต่เช้ามาบ่ทันได้ขึ้นจักเที่ยขึ้นบ้านนี้ก่อนไปคอมเมนต์อันนี้คือบ่ได้น้อเกิดอิหยังขึ้นคอมเมนต์พระอาจารย์บ่ได้นี่พระอาจารย์ทำไมคอมเมนต์ไม่ได้เอาก้มลงแหน่ก็อยากนอนถ้ารีดแฮ่งหลายอยู่สวัสดีค่ะ พี่น้องขอกำลังใจไปต่อค่ะเอาค่ะกลายเป็นขัดสวัสดีค่ะ ที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจค่ะ Hello everyone for watching thank you so much ขอบคุณเด้อคุณดาวเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณ